สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีก เทคนิคที่อยากมาแชร์กันนะครับสำหรับสายที่ปลูกมะกอนะครับไม่ว่าจะเป็น ปลูกมะกอไว้ทานเองหรือปลูกมะกอ จะทำเพื่อการค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการที่จะทำให้มะละกอเนี่ยของเราเนี่ยจะได้ต้นสมบูรณ์เพศทุกต้นแล้วก็ไม่ต้องรอเวลานะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ปริมาณเขาเรียกว่าจำนวนต้นเนี่ยเพิ่มขยายได้โดยเร็วโดยที่ไม่ต้องรอเพาะเม็ดไม่ต้องรอคัดต้นนะครับว่า ต้นนี้จะเป็นกระเทยต้นนี้จะเป็นตัวเมียต้นนี้จะเป็นตัวผู้นะครับเราได้สมบูรณ์เพศทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปด้วยเวลาที่รวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถทำได้เรื่อยๆนะครับสำหรับต้นที่เรียกว่าเป็นต้นแม่นะครับเหมือน ตรงข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นต้นมะละกอที่อยู่ข้างบ้านนะครับแล้วก็จะทำการใช้เทคนิคที่ผมบอกมานะครับว่า ทำการขยายพันธุ์มันออกไปนะครับโดยที่ผมไม่ไปเสียเวลาละในการที่จะเพาะเม็ดนะครับแล้วก็คัดต้นกว่าจะเป็นต้นตัวผู้ตัวเมียอะไรเงี้ยครับ เสียเวลานะครับเอาแบบนี้เลยเขาเรียกว่าวิธีทางลัดนะครับสำหรับทางลัดตรงนี้มีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาแชร์ในวิดีโอนี้ครับไปติดตามรับชมกันเลยนะครับว่ามีเทคนิคอย่างไรเพื่อจะได้มะละกอที่เป็นสมบูรณ์เพศแบบเร็วๆนะครับ ครับตะกี้เราได้ไปคุยกันแล้วนะครับว่าเราจะทำการ ขยายพันธุ์มะละกอเนี่ยให้รวดเร็วแล้วก็เป็นมะละกอที่เขาเรียกว่าสมบูรณ์เพศนะครับได้ต้นจำนวนเร็วนะครับโดยการใช้เทคนิคที่ผมบอกก็คือว่า จะมีดังนี้นะครับก็คือหนึ่งเลยเนี่ยผมจะหาที่เป็นสาหร่ายครับสาหร่ายสกัดนะครับจำไว้ว่าสาหร่ายสกัดเนี่ยจะมีสารเขาเรียกว่ามีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่กระตุ้นในเรื่องของการแตกยอดนะครับแต่ในการที่ทำของผมเนี่ยคือหนึ่งเลยสำหรับคนที่อยากได้กิ่งที่จะเป็นการขยายพันธุ์ออกไปแต่ถ้าเกิดใครปลูกเพื่อการค้านะครับ โดยเฉพาะมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยห้าม ตอนที่ พอเห็น ต้นเนี่ยที่รู้แล้วแหละว่ามันเพศอะไรมันกำลังจะแบบค่อยๆจะแทงดอกออกมาแบบต้นเล็กๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับต้นเล็กๆแบบนี้นะครับพอรู้ว่ามันเริ่มจะแทงดอกแบบนี้ห้ามเอาสาหร่ายไปฉีดนะครับเพราะว่าถ้าสาหร่ายไปฉีดเนี่ยกิ่งมันจะแตกออกมาเต็มที่เต็มแบบนี้เลยแล้วเราก็จะ ต้องมีการมาทำการลิดมันออกนะครับลิดกิ่งพวกนี้ออกนะครับ แต่เทคนิคของผมก็คือ1เลยพอฉีดพ่นไปแล้วนะครับประมาณ1เดือนนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่า ตุ่มจะประมาณนี้ครับผมฉีดที่ลำต้น ตุ่มมันจะแตกออกมาแบบนี้ครับ เนี่ยครับจะแตกออกมาทุกตามะละกอครับ ฉีดเสร็จนะครับก็เว้นระยะไปนะครับจะใช้ระยะเวลาประมาณ3เดือน3เดือนเนี่ยก็จะได้กิ่งประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้ อันนี้ประมาณ2เดือนครับ แล้วพอ3เดือนเนี่ยผมก็จะทำการ มาตอนครับอันนี้ก็ผมทา น้ำยาเร่งราก นะครับทิ้งไว้เห็นไหมครับ แล้วของผมเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของ ไม้นะครับเสียบริมไว้แบบด้านข้างแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ ให้รากเนี่ยมันออกตรงจุดที่เรา ทาน้ำยาไว้เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะหุ้มนะครับเดี๋ยวเราจะหุ้ม เพื่อที่จะตอน แขนงมะละกอตรงนี้ออกกล้องมันพอดีมันมีลมพัดตรงอื่นนะครับมันก็เลยโฟกัสตรงนี้ โฟกัสมาแล้วก็หายนะครับก็ เดี๋ยวมาดูตรงที่จุดที่เราตอนเสร็จแล้วนะครับ ครับเมื่อเราตะกี้นี้เราได้ทำการทาน้ำยาไว้แล้วพอน้ำยาแห้งนะครับ เราก็มาทำการหุ้มนะครับตุ้มตอนนะครับก็ข้างในเนี่ยผมจะใช้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ แช่น้ำยาเร่งราก1คืนนะครับแล้วก็เอามากรอกทำเป็นตุ้มนะครับแล้วก็เอามาหุ้มไว้ต่อจากนี้ประมาณ 30-40 วันเนี่ยรากก็จะออกเต็มตุ้มนะครับเราก็จะสามารถ ที่จะนำมะละกอต้นนี้ที่เป็นสมบูรณ์เพศเนี่ยเอาไปปลูกลงแปลงนะครับ ก็จะลดเวลาในเรื่องของการคัดพันธุ์ ในเรื่องของการเริ่มปลูกเนี่ยก็จะช่วยลดเวลาตรงนั้นแล้วก็เราเนี่ยก็สามารถทำจำนวนได้อย่างที่ผม ฉีดไปนะครับก็จะใช้ ช่วงระยะเวลาประมาณ3เดือนเนี่ยผมก็จะได้ต้นออกมาประมาณสัก10ต้นนะครับ อันนี้จากด้านล่างนะครับแล้วก็ไล่ดูด้านบนนะครับเนี่ยผมก็จะได้เป็น มะละกอที่เป็นจำนวนเพิ่มขึ้น โดยที่ผมไม่ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ผมก็ไปนับ10เป็นต้นไปเลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเทคนิคที่เอามาแชร์แบ่งปันก็มีประมาณนี้ครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้ไปดูมาแล้วเป็นไงครับเทคนิคผมง่ายไหมครับแล้วก็สามารถที่จะ ทำได้รวดเร็วนะครับเพราะว่าเราจะใช้ระยะเวลาในการที่ นำต้นเนี่ยจากอีกต้นหนึ่งนะครับ ไปลงปลูกนะครับโดยที่เราสามารถลดเวลาอย่างเช่นเราปลูกนะครับ จากเม็ดเลยนะครับเราต้องมีเวลาอย่างน้อยนะครับ 4-5 เดือนขึ้นไปเราจะเห็นเพศนะครับแต่ถ้าบำรุงดีๆก็อาจจะ4เดือนนะครับแล้วก็จะเห็นเพศ ของมะละกอได้ไวนะครับเราก็สามารถจะคัดต้นได้ไวนะครับ แล้วกว่าจะเลี้ยงให้ออกลูกนะครับก็ใช้ระยะเวลาต่อไปอีกนะครับ 6-7 เดือนนะครับก็จะทำให้มะละกอเนี่ยกว่าที่มันจะออกลูกจะใช้ระยะเวลานานแต่ของเราเนี่ยพอเราตอนนะครับว่าประมาณ45วันนะครับ45วันก็ประมาณเดือนครึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปชำหรือเอาไปลงปลูกเลยก็ได้แต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าต้องไปชำก่อนนะครับเพื่อเพิ่มอัตราการรอดนะครับก็ พอไปชำเสร็จแล้วนะครับ เราไปลงปลูกเราจะใช้ระยะเวลาเขาเรียกว่าใช้ระยะเวลาหลังปลูกอีกประมาณ 3 เดือน รวมแล้วเนี่ยเราจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณ 5 เดือนนะครับ แต่เราได้มะละกอแบบไม่ต้องคัดสายพันธุ์ และเราก็จะได้มะละกอที่ดกๆเหมือนต้นแม่เลย อย่าลืมนะครับ ก่อนที่ จะไปดูแล้วก็จะไปคัดเอาต้นแม่เนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าต้นแม่ดกนะครับ รสชาติดีนะครับ แล้วก็ เป็นสมบูรณ์เพศนะครับ เราก็จัดการมันเลยด้วยเทคนิคที่ผม พาไปชมมานะครับว่า เทคนิคเนี้ยทำเลยนะครับ ขยายต้นได้ไวนะครับ แล้วก็ได้ต้นสมบูรณ์เพศ ทุกต้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเทคนิคดีๆนะครับ ที่วันนี้ผมได้แชร์จากประสบการณ์โดยตรงนะครับ เอามาฝากกัน แล้วสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ